อ้าวสวัสดีพี่น้องวันนี้เราก็มาเริ่มมาระโก บทที่สี่นะครับบทที่สามสรุปก็คือว่าใครเป็นแม่และน้องของพระเยซูนะก็คือคนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นเองและน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือให้เชื่อฟังพระบุตรของพระองค์ก็คือพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราเชื่อฟังพระเยซูหรือเปล่าครับพระเยซูบอกเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดถึงพระบิดาได้ยกเว้นมาทางเราแล้วก็เลือดของเราบนกางเขนก็ลบล้างความผิดบาปของคนทั้งหลายไม่ใช่ที่บ่อบัพติศมาเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้นพอบทที่สี่เริ่มปุ๊บพระองค์ก็ยังสอนอยู่ที่แถวทะเลสาบกาลิลีพระองค์ขึ้นไปนั่งอยู่บนเรือนะออกไปข้างๆฝั่งแล้วก็สอนเพราะว่าคนเบียดเสียดพระองค์มากนะสิ่งที่พระองค์สอนก็คือเรื่องเปรียบเทียบทั้งหลายนะวันนี้จะเล่าเรื่องเปรียบเทียบหนึ่งบอกว่าชาวนาคนหนึ่งเนี่ยนะออกไปหว่านเมล็ดพืชเนี่ยนะอันที่หนึ่งหว่านตกลงบนทางเดินนกก็มากินไปอันที่สองตกลงบนดินตื้นๆส่วนข้างล่างเป็นหินนั้นนะงอกแป๊บเดียว พอแดดออกปุ๊บก็ตายเลยเพราะว่ารากมันหยั่งไม่ลึกนะครับอันที่สามก็ตกลงไปในพงหนามปรากฏว่าพงหนามคุมไว้ไม่ออกดอกออกผลอันที่สี่ตกลงไปในดินดีเจริญงอกงามเกิดผลสามสิบเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างร้อยเท่าบ้างแล้วพระองค์ก็บอกว่าใครมีหูก็ให้ฟังไว้นะกำลังพูดถึงคุณสมบัติสี่ คนสี่ชนิดจากดินสี่ชนิดเปรียบเทียบกับดินสี่ชนิดนะครับคนชนิดไหนจะได้เข้าไปในแผ่นดินอาณาจักรของพระเจ้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับต่อมาเมื่อพระเยซูอยู่คนเดียวศิษย์สิบสองคนและคนที่ติดตามมาก็บอกให้ช่วยอธิบายหน่อยเนี่ยไอ้ parable อันนั้นน่ะคำเปรียบเปรียบเทียบนั่นแหละไม่เข้าใจพระองค์ก็เลยบอกว่าเรื่องความลับของแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยนะนั่นเป็นความลับของแผ่นดินของพระเจ้านะก็เลยมีแต่พวกคุณเท่านั้นที่เราจะบอกให้รู้ส่วนคนนอกนะเราจะพูดใช้เรื่องเปรียบเทียบนะครับเพื่อว่าอะไรพวกเขาจะดูแล้วดูอีกก็ไม่เห็นฟังแล้วฟังอีกก็ไม่เข้าใจเพราะถ้าเขาเห็นและเข้าใจเขาจะกลับมาหาพระเจ้าและพระเจ้าก็จะยกโทษให้เห็นไหมครับว่าการยกโทษนะมีแต่พระเจ้าผู้เดียวที่ยกโทษได้นะครับไม่ใช่บัพติศมาแน่นอนอันนี้มาจากอิสยาห์บทที่หกข้อเก้าถึงข้อสิบซึ่งเปาโลก็ใช้ในกิจการบทที่ยี่สิบแปดข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดข้อเดียวกันเลยนะครับแต่การที่ดูแล้วดูอีกก็ไม่เห็นฟังแล้วฟังอีกก็ไม่เข้าใจเพราะว่าจิตใจของพวกเขาดื้อด้านเองนะครับไม่เกี่ยวกับพระองค์นะครับ แล้วพระองค์ก็ถามว่าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องเปรียบเทียบนี่เหรอแล้วคุณจะไปเข้าใจเรื่องเปรียบเทียบอื่นๆที่เราเล่าได้ยังไงนะชาวนานี้ก็ได้หว่านอะไรล่ะถ้อยคำของพระเจ้า Logos of God บอกแล้วไงว่าสิ่งที่พวกเขาเอาไปหว่านในยุคแรกก็คือถ้อยคำของพระเจ้าทั้งนั้นสังเกตไหมไม่พูดถึงบัพติศมาเลยนะครับแล้วคุณจะไปบอกบัพติศมาลบล้างความผิดบาปได้อย่างไรผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเมล็ดที่ตกลงทางเดินก็เหมือนกับคนที่ฟังถ้อยคำของพระเจ้าแล้วทำไมครับซาตานมาแย่งเอาถ้อยคำไปหมดเลยนะยังไม่ทันได้คิดเลยซาตานแย่งแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่เกิดผลชนิดที่สองล่ะตกลงในดินตื้นๆที่ข้างล่างมีหิน คนก็คือคนที่ฟังพระคำของพระเจ้ารับด้วยความยินดีตื่นเต้นมากเลยคนที่ตื่นเต้นมากที่ได้ยินข่าวดีปั๊บ แต่เนื่องจากรากมันลึกไม่พอมันมีดินตื้นพอเกิดอะไรนะ มีปัญหาขึ้นมามีเกิดความทุกข์ร้อนเดือดร้อนขึ้นมาถูกกลั่นแกล้งเพราะเชื่อในถ้อยคำนั้นก็เลิกเชื่อทันทีและชนิดที่สามล่ะตกในพงหนามก็คือคนที่ฟังถ้อยคำของพระเจ้าแล้วแต่ยังห่วงกังวลกับชีวิตในโลกนี้หลงละเลงอยู่กับทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ยังมีความโลภที่ไม่มีวันสิ้นสุดอันนี้ประเภทที่สามนะครับก็ไม่เกิดผลแน่นอนอยู่แล้วมาคุมถ้อยคำไว้ก็ไม่เกิดผลเมล็ดที่ตกในดินดีล่ะก็คือคนที่ฟังถ้อยคำของพระเจ้าและออกดอกออกผลสามสิบเท่าหกสิบเท่าแล้วก็หนึ่งร้อยเท่าอันนี้คือเข้าไปในใจมัทธิวบทที่สิบสามข้อยี่สิบสามคือเข้าใจคนพวกนี้เข้าใจมันเข้าไปในใจนะครับแล้วพระองค์ก็บอกว่ามีใครบ้างล่ะจุดตะเกียงแล้วเอาไปแอบซ่อนไว้ในถังเอาถังมาครอบไว้อะจุดตะเกียงเอาถังมาครอบไว้หรือไปไว้ใต้เตียงอะเป็นไปไม่ได้คุณก็ต้องเอาไปตั้งไว้ที่ในสูงๆใช่ไหมเพื่อให้ส่องให้มีประโยชน์สำหรับในห้องนี้ให้แสงสว่างส่องไปแล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่แอบซ่อนอยู่ก็จะถูกเปิดเผยอะไรที่เป็นความลับก็จะถูกเปิดโปงใครมีหูก็ฟังไว้เพราะความสว่างก็คือพระเยซูเมื่อความสว่างเข้ามาในโลกนี้นะครับความมืดก็จะหมดไปและสิ่งที่แอบอยู่ในความมืดทั้งหลายเนี่ยความบาปทั้งหลายที่แอบอยู่จะถูกเปิดโปงหมดในวันสุดท้ายเหมือนกับที่ในหนังสือปัญญาจารย์บทที่สิบสองข้อสิบสี่บอกเพราะพระเจ้าจะนำการกระทำทุกอย่างเข้าสู่การพิพากษาเราจะเจอกับการพิพากษาในวันสุดท้ายหนีไม่พ้นทุกคนเลย รวมทั้งเรื่องที่ปิดบังเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ตามไม่ว่าจะเป็นความบาปชนิดไหนก็ตามแอบไว้คุณนึกว่าแอบมิดชิดแล้วพอวันสุดท้ายที่พระองค์มาความสว่างนั้นก็คือพระเยซูเข้ามาในโลกเป็นความสว่างของโลกไม่มีอะไรปิดบังไปจากสายตาของพระองค์ได้เพราะฉะนั้นอย่าหลงเลยอย่าหลอกพระเจ้าเล่นหว่านอะไรก็จะเก็บเกี่ยวอย่างนั้นโอเค เรื่องเปรียบเทียบต่อไป อ่ะแล้วข้อยี่สิบสี่พระองค์ก็อ่าพูดกับพวกเขาอีกว่าคิดให้ดีๆนะในสิ่งที่คุณได้ฟังยิ่งทำอย่างนี้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้นเท่านั้นและได้มากกว่านั้นเสียด้วยซ้ำคนที่เข้าใจอยู่แล้วก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นส่วนคนที่ไม่เข้าใจอ่าและยังไม่สนใจฟังอีกแม้สิ่งที่เขาเข้าใจก็จะหายไปด้วยเอาตรงนี้พูดอะไรตรงนี้พูดถึงว่าเมื่อเราได้ข่าวดีมาอยู่ในมือได้พระคำของพระเจ้ามาเราจะต้องเอาไปตั้งในที่ของมันให้มันสว่างใช่ไหมไม่ใช่เราเอาไปแอบไว้ใต้ไอ้ใต้ปี๊บหรือว่าใต้เตียงใช่ไหมหน้าที่ของเราก็คือเอาสิ่งนี้เนี่ยนะตวงด้วยทนานอย่างไหนเอาทนานมาใส่ไปให้กับคนอื่นเนี่ยนะพระเจ้าก็จะตวงด้วยทนานอันนั้นแหละมาให้กับเราแล้วยังเพิ่มเติมให้กับเราอีกก็หมายความว่ายิ่งเราเอาข่าวดีของพระองค์ไปบอกกับคนมากเท่าไหร่ความเข้าใจหรือความลึกซึ้งในข่าวดีนั้นก็จะยิ่งเพิ่มให้กับเราแต่คนที่เก็บไว้ไม่ยอมใช้ พระองค์ก็จะลิบไป คนแบบนั้นเนี่ยนะครับ จะเหมาะอย่างเดียวก็คือเหมาะอะไรครับอยู่ข้างนอกนู้นที่มีบึงไฟกำมะถันร้อนแรงที่ไม่มีวันดับเหมือนกับในหนังสือมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อสิบสี่ถึงสามสิบไปดูตะลันที่มีคนหนึ่งได้ตะลันห้าอีกคนหนึ่งได้สองอีกคนหนึ่งได้หนึ่ง ห้ากับสองไปทำกำไรได้มาอีกเท่าตัวแต่คนที่หนึ่งเอาไปแอบไว้ซ่อนไว้ไม่ยอมไปฝากธนาคารให้ได้ดอกเบี้ยก็ยังดีแต่ที่ไปแอบไว้เพราะว่าเข้าใจ เจ้านายผิดว่าเจ้านายเป็นคนชั่วเอาชอบเอาเปรียบสารพัด เหมือนแบบบางคนที่เข้าใจพระเยซูพระเจ้าว่าพระองค์เอาเปรียบสารพัดนั่นเองคนอย่างนี้เมื่อเจ้านายมาเจ้านายจะยกย่องสองคนแรกบอกว่าเป็นทาสที่สัตย์ซื่อใช้ตะลันของพระที่เขาให้อย่างสัตย์ซื่อและเกิดผลแต่คนสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ใช้คนคนนี้จะถูกลิบ แล้วก็โยนออกไปข้างนอกที่มีไฟบึงไฟกำมะถันร้อนแรงก็คือนรกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ตะลันของพระองค์ อย่าง ถูกต้องนะครับไม่อย่างนั้นพระองค์จะลิบกลับไปความหมายก็เป็นอย่างนั้นนะครับพระองค์พูดว่าแผ่นดินของพระเจ้าเปรียบเหมือนกับชายคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืชลงในดินชายคนนี้หลับนอนหลับเมล็ดพืชก็งอกเอางอกเอามันก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะมันงอกได้ยังไงวะว่าเพราะเหมือนกับที่หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อหกถึงเจ็ดที่เปาโลบอกเปาโลบอก เราปลูกอโปโลรดน้ำและพระเจ้าทำให้มันโตขึ้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นอาณาจักรของพระเจ้าแต่มันเริ่มจากจุดเล็กๆนะก็คือเราจะต้องเอาไปหว่านเพราะอาณาจักรของพระเจ้าจะต้องผ่านทางเรามนุษย์ ชนิดที่สี่ดินชนิดที่สี่ที่เกิดผลสามสิบ หกสิบและร้อยเท่าเพราะฉะนั้นพอคนนี้ออกไปหว่านปุ๊บมันหลับไปไม่ใช่เรื่องของเธอแล้วหน้าที่ของเธอก็คือหว่านหว่านเอาออกไปหว่านเดี๋ยวเกิดผลนี่พระเจ้าจะเป็นคนทำเองเพราะเห็นไหมมันนอนหลับไปมันก็ไม่รู้หรอกไอ้ไอ้พืชนั้นก็แตกหนอกหนอออกผลเจริญงอกงามเรื่อยๆทุกวันทุกคืนโดยที่ชายคนนี้ไม่รู้ว่ามันงอกขึ้นมาได้ยังไงเพราะดิน เป็นตัวที่ทำให้เมล็ดนั้นงอกขึ้นเป็นลำต้นเริ่มจากต้นอ่อนก่อนแล้วก็ต่อมาก็เป็นรวงพอเป็นรวงแล้วต่อมาก็มีเม็ดเต็มรวงเม็ดเต็มรวงก็สุกเหลืองอลาม ชาวนาก็รีบเอาเคียวมาเกี่ยวเลยเพราะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วฤดูเก็บเกี่ยวก็คือตอนที่พระเจ้ากลับมาพิพากษาโลกนี้หรือตอนที่พระเยซูกลับมารับเรา นะอันนี้เนี่ยพระเยซูกลับมารับเราเหมือนกับในหนังสือวิวรณ์สิบสี่ สิบสี่เมื่อทุ่งนาเหลืองเมื่อทุ่งนาเหลืองอลามแล้วพระองค์ก็จะกลับมาด้วยเคียวของพระองค์แล้ว ตวัดเก็บพวกเราขึ้นไปอยู่กับพระองค์ก่อนในโลกนี้ก็อยู่ไปก่อนนะครับรอรอวันพิพากษาที่พระเจ้าจะเสด็จกลับมานะครับเพราะฉะนั้น <coughs> อันนี้กำลังพูดถึงการเก็บเกี่ยว ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเอาพระคำของพระเจ้าออกไปหว่านแล้วจะมีการเก็บเกี่ยวนะแล้วพระองค์ก็บอกว่า <coughs> พวกเรา จะเปรียบเทียบแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนกับอะไรดี อ่ะ ทำไมครับเปรียบเทียบกับเรื่องอะไรให้ฟังดีอ้าวเปรียบกับเม็ดมัสตาร์ดแล้วกันเม็ดมัสตาร์ดซีก็เป็นเม็ด พืชเล็กมากเลยเมล็ดเล็กๆมากเลย เม็ดเม็ดงาเหมือนเม็ดงาอย่างนั้นนะดำๆนะเม็ดเล็กๆอันนั้นนะพอไปปลูกในดินนะมันเล็กมากเลยใช่ไหมแต่พอตอนมันโตขึ้นมามันก็เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในจำนวนพืชพืชสวนครัวทั้งหมดเนี่ยนะมันใหญ่กว่าเพื่อนแล้วมันแตกกิ่งก้านสาขาพวกนกก็มาอยู่กันนะครับแผ่นดินของพระเจ้าก็เหมือนกันมันจะเริ่มจากจุดเล็กๆที่พวกเราเอาออกไปหว่านแล้วมันจะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วมันเมื่อมันโตเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับใครๆก็จะมาอยู่ภายใต้ ต้นของมันคือในอาณาจักรนั้นนั่นเองอย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้น พระองค์ก็ใช้เรื่องเปรียบเทียบแบบนี้สอนเยอะแยะเลยเพราะทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้านะ อันนี้กำลังพูดถึง Logos of God ถ้อยคำของพระเจ้า เท่าที่พวกเขาจะรับไหวนะครับ พระองค์เล่าทุกเรื่องโดยใช้เรื่องเปรียบเทียบ และเมื่ออยู่กันตามลำพังกับศิษย์พระองค์ก็จะอธิบายให้พวกเขาฟังอย่างเข้าใจ ในเย็นวันนั้นพระองค์ก็บอกว่าข้ามไปฝั่งโน้นกันเถอะ แล้วพวกเราก็ มาทิ้งฝูงชนแล้วก็มา พระองค์ก็ไปรออยู่ที่เรือแล้วนะครับ ก็ข้ามไปฝั่งโน้นกัน มีเรือหลายลำตามมา แล้วปรากฏว่าเกิดพายุใหญ่มากเลย จนเรือเกือบจมอยู่แล้วนะครับ แต่พระองค์กำลังทำอะไรอยู่ครับ นอนหนุนหมอนนอนอยู่หลังเรือสบายใจนะครับ พวกศิษย์ก็มาปลุกพระองค์แล้วบอกว่าอาจารย์ไม่ห่วงกันบ้างเลยเหรอ พวกเรากำลังจะจมน้ำตายกันอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้วอาจารย์ไม่ห่วงกันบ้างเลยเหรอ พระองค์ก็ลุกขึ้นแล้วก็ห้ามลมและคลื่นว่า silent เงียบซะ be still สงบซะ ทันใดนั้นเอง ลมก็หยุดพัดและคลื่นก็สงบลง be still คำนี้ก็ โมเสสก็ใช้ตอนที่กำลังจะข้ามทะเลแดงจำได้ไหมพวกอียิปต์ก็ตามมาข้างหลัง ชนชาติอิสราเอลก็จนตรอก ข้างหน้าเป็นทะเลแดงไปไม่ได้ แต่โมเสสพระเจ้าบอกให้โมเสสบอกให้กับชนชาติอิสราเอลบอกว่า be still ไม่ต้องตื่นเต้นพูดง่ายๆอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเราจัดการเอง นั่นคือสิ่งพระองค์บอกนะครับ be still and know that I am God สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ สิบ be still เฉยๆไว้ให้รู้ว่าเราเป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้าอยู่กับเรา เราไม่ต้องตื่นเต้นในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนกับพวกนี้เจอปัญหาเราเจอปัญหาแน่นอนเราต้องกลัวใช่ไหมเพราะเรายังเป็นคนใช่ไหมเราจะตื่นเต้นตายเลย แต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออะไรครับ อธิษฐาน ใช่เราต้องฉลาดไอ้พวกนี้ฉลาดนะ เพราะว่ามันจะไปหาใครแล้วอะความเชื่อไอ้ การช่วยเหลือเดียว ความหวังเดียวที่เหลืออยู่ของพวกนี้ก็คือใครครับ พระเยซูที่กำลังทำไมนอนหลับปุ๋ยอยู่ ผมก็สงสัยจริงๆว่าพระพระองค์นอนจริงหรือเปล่าวะคลื่นก็แรงลมก็แรง พระองค์คงเปียกหมดแล้วนั่นน่ะทั้งเรือเกือบจะจมอยู่แล้วนั่นน่ะถ้าถ้าปล่อยให้จมลงไปนี้จะเกิดอะไรขึ้น พระองค์ก็คงทำให้เรือมันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำลอยเหนือน้ำอะไรก็ไม่รู้แหละ อยากจะดูการอัศจรรย์ จังเลยนะ แต่การอัศจรรย์อย่างนั้นจะเกิดขึ้นกับคนที่ทำไมครับ คนที่มีความเชื่อดีเท่านั้น ใช่ คนที่ไม่มีความเชื่อดีพอ ก็จะเจอการอัศจรรย์แบบธรรมดาธรรมดา ถ้าอยากจะไปเร่งรัดพระองค์ กาลเวลาของพระองค์นั่นนะนะ เราจะเห็นการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเราไปเร่งรัดพระองค์เราอาจจะเห็นการอัศจรรย์เหมือนกัน แต่การอัศจรรย์เล็กๆนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอดทน เวลาของพระเจ้าเป็นเวลาที่ดีที่สุด เราต้องเชื่อและวางใจ คนพวกนี้เขาขาดอะไรครับ เขาขาดความเชื่อครับ มาดูสิ พระองค์ถึงได้บอกว่า กลัวอะไรกัน อ่า why are you so afraid ยังกลัวอีกเหรอ พวก พวก พวกเจ้ากลัวอะไรกัน ยังไม่ไว้วางใจเราอีกเหรอ ยังไม่มีความเชื่ออีกเหรอ Do you still have no faith ยังไม่มีความเชื่ออีกเหรอ ตามเรามาตั้งกี่ ตั้งกี่ ตั้งกี่เดือนแล้วเนี่ย ตามเรามาเนี่ย เราทำการอัศจรรย์ไปไม่รู้กี่อันแล้วเนี่ย ยังไม่เชื่อเราอีกเหรอการอัศจรรย์เหล่านั้นไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าเราเป็นพระบุตรของพระเจ้าเหรอฮะแต่พวกเขาว่ายังไงพวกเขากลับกลัวมากขึ้นแทนที่จะดีใจกลับกลัวมากขึ้นและพูดกันว่าเขาเป็นใครกันขนาดลมและคลื่นยังเชื่อฟังเขาเลยแสดงว่าบอกให้รู้เลยว่าทำไมครับยังไม่รู้จักพระเยซูดีพอการที่เราไม่รู้จักพระเยซูดีพอก็จะทำให้เรากลัวมากขึ้นในชีวิตเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวมันผกผันกันเชื่อมากกลัวน้อยเชื่อน้อยกลัวมากใช่ครับพวกนี้ยังไม่รู้จักพระเยซูเลยเขาเป็นใครกันขนาดคลื่นลมยังฟังเขาเลยครับผมเราก็เหมือนกันเราก็ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินไปกับพระองค์เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยนะที่ตกลงมาในดินดีแบบพวกเรามันจะค่อยๆเกิดผลสามสิบ หกสิบและร้อยเท่าเมื่อเกิดผลครบหนึ่งร้อยนั่นแหละแน่นอนความเชื่อของเราก็คงแน่นเปี้ยนะครับแต่แน่นอนครับพี่น้องเราจะเจอกับปัญหาในชีวิตคลื่นลมมรสุมจะมาเรือเราเหมือนกับจะอับปางเกือบจมเกือบตายแต่ให้รู้นะครับว่าตราบใดที่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์ in Christ Jesus เราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราไม่ต้องกลัวครับหน้าที่ของเราก็คือทำไมครับอธิษฐานทูลขอ ขอบพระคุณแล้วก็สันติสุขที่เกินกว่าจะขอหรือคิดได้ก็จะครองใจเราในฟิลิปปอยบทที่สี่ข้อสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่เราจะต้องฝึกก็คือการอ่านพระคัมภีร์ทุกวันอธิษฐานทุกวันไปโบสถ์คุยหนุนน้ำใจพี่น้องด้วยพระคำของพระเจ้าเพราะพระคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำแห่งความจริงซึ่งจะทำให้เราเติบโตขึ้น ในพระคุณและความรักของพระองค์เหมือนกับที่ต้นนั้นต้นมัสตาร์ดซีดตอนแรกๆมันก็เล็กใช่ไหมครับความเชื่อมันก็ยังน้อยๆอยู่แต่มันโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคนอื่นก็เข้าไปอยู่และเชื่อแล้วก็พึ่งได้นั่นแหละเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่พวกเราเอามาบอกบอกกันทุกวันนี้นะครับทั้งหมดนี้ก็จะจบบทที่สี่บอกให้รู้ว่าถ้อยคำของพระเจ้าก็คือข่าวดีเท่านั้นที่ทำให้เรารอดได้ไม่ใช่บัพติศมาด้วยน้ำนะครับโอเคขอบคุณครับ